เคยเดินเตะตอไม้หรือว่าสะดุดอะไรบ้างไหมเคยโมโหไหมโมโห มันควรโมโหไหมแม้แต่ตอไม้เนี่ยมันก็ยังไม่ควรได้รับการโมโหจากเราเลยเพราะมันไม่รู้เรื่องอะไรถูกต้องไหมเราโง่เองไปเดินเตะมันเนาะนั่นน่ะดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่ธรรมชาติเนี่ยเหมือนฝนตกอ่ะโอ้โหแต่งชุดมาซะดีเลยเปียกหมดเลยเคยออกไปบิณฑบาตระยะทางมันไกลประมาณ 7-8 กิโลไปเจอฝนกลางทาง หมดท่าเลยโมโหไม่ออกเลย ใช่ไหม <laughs> ไปโมโหใครโมโหธรรมชาตินะมันไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหมแต่คนทุกข์คือใครคือตัวเราใช่ไหม นั่นน่ะ เห็นนะ ดังนั้นแม้แต่ธรรมชาติเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ไม่ควรไปโมโหมันหรอกวันนี้แดดออกทำไมเนี่ยวันนี้ฝนตกทำไมเนี่ยทำไมต้องน้ำท่วมด้วยเหตุปัจจัยแล้วก็ยอมรับมันนั่นแหละรักษาใจตัวเองไว้เพื่อไม่ให้ใจเนี่ยไปสู่ทุคติ